สูตรลับที่ทำให้ชงดีแมสในตลาดเครื่องดื่มชาเพียงระยะเวลา 2 ปีครึ่ง จากร้าน pop-up store ไม่กี่ตารางเมตร ขยายเพิ่มสู่ 12 สาขาทั่วกรุงเทพ และเตรียมนับถอยหลังสู่ยอดรายได้รวม 100 ล้านบาท ก้อยสุริพร พูนศักดิ์ไพศาล ผู้ร่วมก่อตั้งโรงชาชงดี แชร์ให้ Capital ฟังว่า อย่างแรกที่ต้องมีคือเรื่องของรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งนอกจากเมนู signature ชาใต้ รสชาติเข้มข้นไม่แต่งสี ชงดียังหยิบขนม local สไตล์ street food มา create ให้ modern ตามคอนเซปต์ The Charm of Local Taste ยกตัวอย่างปาท่องโก๋หน้าตาธรรมดาขายตามรถเข็นก็เปลี่ยนมาเสิร์ฟบนแก้วชาให้พร้อมทานยิ่งขึ้น โดยตอนนี้ชงดีมีขนมสไตล์ local ใน list มากกว่า 20 เมนู และบางเมนูมีจำหน่ายแค่สาขาใดสาขาหนึ่ง อีกข้อคือการต่อยอดจากสิ่งที่มีอย่างเมนูปาท่องโก๋ที่เป็นที่จดจำ ชงดีได้นำมาต่อยอดเป็นน้องปาท่องโก๋ตุ๊กตาพวงกุญแจสุดน่ารักที่กลายเป็นของสะสมสุด rare และข้อสุดท้ายที่เจ้าของชงดีเน้นย้ำคือการไม่ลืมตัวตนของแบรนด์ที่สร้างไว้ตั้งแต่วันแรก เราอาจจะ collab กับแบรนด์อื่นเพื่อสร้าง product ใหม่ ปรับตัวตามเทรนด์ที่คนกำลังสนใจ หรือออก product หวือหวาแค่ไหนก็ได้ แต่ต้องไม่ทิ้ง character ความเป็นตัวเอง เพราะนี่ไม่ใช่แค่การรักษาความเป็นตัวเองไว้เท่านั้น แต่ยังเป็นการรักษาฐานแฟนที่เทใจอุดหนุนแบรนด์มาตั้งแต่วันแรก ด้วยความเชื่อมั่นในคุณภาพที่หาจากที่ไหนไม่ได้